สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับข้าวซ้อมมือหอมมะลิแดงอินทรีย์นะของอุทัยธานีเรานะครับ
และจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมนะ
อันนี้เป็นกลุ่มที่ไหนพี่
กลุ่มวิสาหกิจชุมชน
คะได้แก่ สินค้างานประดิษฐ์จากฝ้ายค่ะ
อ๋อของอำเภอสว่างอารมณ์เนาะ
ผ้าทอพื้นเมืองนะคะข้าวปลอดสาร
จังหวัดอุทัยธานี
อาหาร
มีขายออนไลน์บ้างไหม
นะคะ
ผมมีด้วยไง
ออนไลน์มีแต่ไม่ได้ทำประจำหรอก
อ๋อก็คือในช่องทางของ อะไรนะ TikTok Facebook หรืออะไร
อ๋อ ลงเฟซบุ๊กเป็นบางครั้งไม่ได้ลงประจำ
อ๋อแต่มีคนเคยสั่งอยู่ใช่ไหม เอออ่ะโอเคนะครับคนไหนสนใจก็ได้นะครับข้าวนะครับ ซึ่งมีตรายี่ห้ออะไรมีข้าวบุญนะครับ
ข้าวบุญ
ข้าวบุญ อ๋อบุญเหมือนกัน
บุญเหมือนกัน
ขออนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์นะคะท่านใดที่ได้ยินเสียงนะคะเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนกไก่คควาย 6804 นะคะ
นะครับคนไหนสนใจแนะนำหอมมะลิแดงอินทรีย์นะครับ อันนี้ก็ ไรซ์เบอร์รี่อินทรีย์นะครับ
รบกวนขยับ
อ่ะสนใจก็คนนี้นะครับทักหรือว่าทักผมก็ได้นะเนี่ยดูนะครับเป็นรูปหัวใจก็มี นะครับตามนี้นะครับท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับข้าวมะลินะครับหอมอินทรีย์นะครับ
นี้ก็
กิจกรรมในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจาก
ปลอดสารแค่นี้นะครับสวัสดีครับ